อ่ะคุณพลาน่าเจอตัวนี้
อยู่ว่าถมหมอ
มันคือบ่ล่ะสภาพเฮาแบบนี้ มันคือจุกูยากิอีหลีตัวนี้แหม
หือเฮ็ดจังใดบัดนี้บักฝรั่งไงถ้าเขาเห็นตัวเขาสิบ่จุกกูยากี้บ่เพี้ยน
พี่พรแต่งตัวอะไรมาทำงานเนี่ย
ฉันก็ซ้อมเป็นมาดามน่ะสิ
ฮะ ซ้อมเป็นมาดาม
ใช่ วันนี้ฉันมาทำงานวันสุดท้าย
ฮะ
พรุ่งนี้ฉันนัดเจอกับคุณมิสเตอร์ทีนแล้ว
แล้ว
หลังจากที่ฉันนัดเจอกับเขาแล้ว เขาก็จะขอฉันแต่งงาน ฉันก็จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศยังไงล่ะ ฉันยื่นใบลาออกกับเจเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ไปกินหมูกระทะกัน ฉันเลี้ยงเอง น้องหมูกระทะชุดใหญ่สองชุด
ครับผมรอสักครู่นะครับ
โห พี่พรสองชุดใหญ่เลยเหรอ กินไม่หมดหรอก
ก็ต้องสั่งให้มันสมกับฐานะมาดามของฉันเลยสิ กินคนละเตาไปเลย ว้ายตายแล้วปากซีดราศีมาดามฉันหายหมดเลย ไม่ได้ไม่ได้ต้องเติมต้องเติม ดีนะ ฉันพกลิปมาด้วย ลิป Jelly Tint มิลเล่ทาและปากฉ่ำสีชัดติดทนพร้อมบำรุง มีทั้งหมด สาม สีเลยนะ เชอรี่แมรี่ สีแดงสดใสที่ฉันทาประจำ Peachy Baby สีส้มพีชทาแล้วละมุน Strawberry Lush ชมพูลูกคุณหนูสุดๆ อะ มาดามให้ เธอน่าจะเหมาะกับสีพีชพีชกินหมูกระทะจนพุงกาง สีก็ยังไม่หลุดเชื่อสิ
ขออนุญาตเสิร์ฟนะครับ
ยาเสพเตาครับ
เฮ้ยตายแล้วไฟกระเด็นโดนฉันเฮ้ยฉันร้อนหมดเลยเนี่ยมาแขนหมดเลยเฮ้ยมือฉันเปื้อนหมดเลยออกไปนะไอเด็กยกเตาไม่ต้องมาจับมือฉันพวกแกรู้ไหมว่าฉันคือมาดาม
ขอโทษครับเป็นยังไงไหมครับ มาดามยังแต่งตัวว่ามันเมียผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ยไอเด็กยกเตาไอไม่มีมารยาทฉันจะบอกเจ้าของร้านไล่แกออกวันนี้ฉันไม่กินแล้วอารมณ์เสีย
ปากแซบแบบเนี้ย <laughs> สเปคเลยวะ
หมอหันคุณพลลายเห็นตัวจริงเขาเขาเขาสิรับเขาได้บ่เนาะ
คุยกันเมื่อดนปานนี้เขาน่าสิมีความรู้สึกดีๆให้โตอยู่มั้ง
เฮ้ยไปมันยังบ่มาวะคือว่านัดสิบโมง
นี่มันไอเด็กยกเตาไม่มีมารยาท
นี่ยี่ป้ายปากจัดนี่หว่า
วันนี้วันดีของฉันฉันจะไม่ทะเลาะกับแกให้เสียเลิก
ไปนั่งก่อนหมอเดี๋ยวเขากลับมาดอก
ทำไมคุณมิสเตอร์ทีนยังไม่มาเนี่ยโทรหาดีกว่า
เอ้าสวัสดีครับคุณพอลล่า
เออตอนนี้คุณมิสเตอร์ทีนถึงไหนแล้วคะ
ผมนั่งรอคุณพอลล่านานแล้วนะ
คุณใส่เสื้อสีอะไรคะ
ผมใส่เสื้อลายมากับเพื่อนสองคนครับ
อย่าบอกนะว่าแกคือมิสเตอร์ทีน
เฮ้ยนี่คุณพอลล่าเหรอ
เฮ้ยไม่จริงคุณมิสเตอร์ทีนหนุ่มฝรั่งรูปหล่อของฉันทำไมกลายเป็นเด็กยกเตาไม่ได้แกหลอกฉันเหรอ
ป้าก็หลอกผมเหมือนกันแหละในแอปเป็นลูกครึ่งสาวสวยตัวจริงสวยอย่างเดียวคือลิปสติกเดี๋ยวว่ะ
ความฝันมาดามของฉันดับสลายไปหมดแล้ว
สนใจอยากลองคุยกับผมไหมครับผมชอบคุณตั้งแต่เจอที่ร้านหมูกระทะวันนั้นนะครับ
เธอชอบฉันตรงไหนฉันแก่แล้วนะ
ผมชอบปากคุณครับคุณทาลิปสีสวยถูกใจแถมปากก็ยังแซ่บอีกสเปคเลยครับ
แม่ค้ามีน้ำ Love Potion ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โทนเนอร์ลาการล่ะคะมีไหม
ไม่มีค่ะ
มอยมิลเล่ล่ะ
สินค้าเข้าเดือนเก้าค่ะ
โอ๊ยที่อื่นเขามีขายกันหมดแล้วมารอเดือนนั้นเดือนนี้อยู่
มันเป็นสินค้าออกใหม่ต้องรอก่อนนะคะลูกค้า
แล้ว primer ม่วงของมิลเล่ล่ะอย่าบอกนะว่ายังไม่มีอีกอ่ะ
ก็ยังไม่มีเหมือนกันค่ะลูกค้า
ต้องรอเดือนเก้าอีกเหรอเนี่ยร้านอื่นเขาขายจนรวยหมดแล้วร้านเธอยังไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ลูกค้าค่ะสินค้ามันเข้าใหม่ลูกค้าต้องใจเย็นนะคะถ้าเกิดว่ารีบไปซื้อร้านอื่นก่อนก็ได้ค่ะ
ถ้าฉันจะซื้อร้านอื่นฉันก็ไปซื้อตั้งนานแล้วฉันไม่รอร้านเธอหรอกสินค้าตัวไหนกำลังเป็นกระแสกำลังมาแรงก็จะสั่งมาไว้ไม่ต้องรอให้ลูกค้ามาถาม
สินค้ามันเป็นตัวใหม่นะคะลูกค้าไม่ใช่ว่าสั่งปุ๊บจะได้เลยร้านค้าไม่ใช่โรงงานผลิตนะคะ
ไม่รู้แหละสั่งมาเลยนะพรุ่งนี้ฉันจะมาเอาฉันจะซื้อแค่ร้านนี้ร้านเดียว
หนูมีถุงเท้าขายไหม
มีค่ะด้านหลังเลยนะคะ
อันนี้มันยาวหรือสั้นเนี่ยไหนลองใส่ดูสิ ว้า ทำไมยาวขนาดนี้เนี่ยสีขาวด้วยเดี๋ยวเปื้อนง่ายไม่เอา มีแบบสั้นๆไหมเนี่ยเอออันนี้น่าจะสั้นเออแบบนี้แหละพอดี ไหนดูสิมีลายอะไรมั่งโอ้ยมีแต่สีขาวๆใส่แป๊บเดียวก็เปื้อนจะไปดูร้านไหนอีกแล้วเนี่ย
เอ่อได้ไหมคะถุงเท้า
ยังไม่ถูกใจเดี๋ยวไปดูร้านอื่นก่อน
เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามาลองใส่
อุ้ยอีกห้านาทีจะเลิกงานแล้วอ่ะ
เออชมพู่วันนี้ช่วยพี่หน่อยนะเอาของขึ้นให้มันเสร็จก่อน
อ๋อได้ค่ะเจ๊
ไม่รบกวนใช่ไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูอยู่คนเดียวกลับไปก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วอุ๊ยอีกห้านาทีจะเลิกงานแล้ว
ชมพู่อย่าเพิ่งกลับนะอยู่เฝ้าร้านให้เจ๊ก่อนเดี๋ยวเจ๊ไปซื้อกับข้าวแป๊บนึง
ไม่ได้เจ๊อีกห้านาทีหนูก็จะเลิกงานแล้วเจ๊ไปกว่าเจ๊จะกลับมา
แป๊บเดียวเจ๊หิวข้าวงั้นออกไปซื้อให้เจ๊หน่อย
ก็ได้ค่ะเจ๊ นี่ค่ะเจ๊
เออไปหยิบจานให้เจ๊หน่อย
ชมพู่ทำไมหกโมงแล้วไม่ออกมาสักที
เอ้ามาแล้วเหรอจะออกไปตอนนี้แหละเจ๊ไปหยิบจานเองนะหนูกลับแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบไปไหน
แฟนหนูมารับแล้วเจ๊เลยเวลามาหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย
เมื่อก่อนยังไม่มีแฟนอยู่ดึกแค่ไหนก็ยังไม่เห็นบ่นเลย
ไปที่รักกลับบ้านรอนานไหม
ไม่นานหรอกสองสามนาทีเอง
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
ขอเรียกดูก่อนนะครับ
คิดเงินครับ
คิดเงินครับ
ลูกค้ารับกล่องเดียวนะคะ
อย่าพึ่งครับ เพิ่มอีกสามกล่องครับ
แป๊บหนึ่งนะแม่ค้า เพิ่มอีกสี่กล่องนะครับแม่ค้าคนสวย
พอแล้วใช่ไหมคะ คิดเงินเลยใช่ไหมคะ
ผมเอาเบอร์ลังเลยครับ
นี่ค่ะ สแกนจ่ายด้านหน้าเลยนะคะ
เออ เอาออกสามกล่องได้ไหมครับ
อืม สามพันไม่ต้องทอนนะไม่ค่าต้องสวย อืม
คุณพี่วันหลังอย่าลืมมาอีกนะคะ
ครับคนสวย
ชมพู่ฝากไปซื้อกันแดด เค เอ ตัวนี้หน่อยนะขี้เกียจเข้าไปอ่ะ
ตัวไหนนะ น่าจะตัวนี้แหละอ่ะพี่พีคเนี่ยเก้าสิบบาทเอามา
ไม่ใช่ตัวนี้
แล้วตัวไหนอีกอะเนี่ยโอ้ย น่าจะตัวนี้แหละพี่พีคใช้ตัวนี้ไหม
ไม่ใช่
แล้วตัวไหนล่ะทำไมไม่บอกให้ชัดเจน
โอ๊ยเล่าให้ดูแล้วทำไมโง่จังเลย
ก็มันจำไม่ได้นี่รู้แล้วทำไมไม่ลงมาซื้อเอง
นั่นแหละเวลาให้ไปเรียนก็ไม่อยากไปโง่
ไม่ได้โง่ก็ครีมในร้านมีหลายตัวจะไปรู้หรอมันตัวไหน
โอ๊ยไม่รู้ก็อยู่ในนั่นแหละไม่ต้องกลับ
เอาพี่พีคจะไปไหนรอก่อนสิพี่พีค
กินข้าวเหรอคะเจ๊
ค่ะค่ะกินข้าวอยู่ค่ะหิวมากเลยเชิญนะคะ
เจ๊คะแนะนำแป้งคุมมันให้หน่อยค่ะ
ลูกค้าเลือกดูไปก่อนนะคะแถวนั้นแหละค่ะใช่หมดเลย
ไม่รู้ค่ะว่าตัวไหนแนะนำให้หน่อยค่ะ
หิวจนไส้กิ่วแล้ว
คิดเงินเลยค่ะเจ๊
ค่ะ
เจ๊คะเจ๊
คะอะไรคะ
ครีมสองตัวนี้มันวางสลับที่กันนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะวางไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเจ๊มาจัดใหม่นะคะ
เจ๊คะเจ๊อันนี้มันเหลือแค่อันเดียวเจ๊ไม่เติมเหรอคะ
อ๋อเอาไว้ตรงนั้นแหละค่ะเดี๋ยวเจ๊มาเติม
อ๋อหนูกลัวเจ๊ไม่พอขายอะค่ะ
จะถามอะไรอีกไหมคะ
อ๋อไม่แล้วค่ะ
ค่ะงั้นก็เชิญเลือกตามสบายนะคะ
เจ๊คะ เออ <laughs>
ถามมาเลยค่ะจะถามอะไรถามมาได้เลย
ร้านนี้แหละเป็นร้านของแม่เพื่อนฉันสมัยเรียน
ใช่ป้าคนที่ใจดีใจดีไหมที่ชอบไปรับลูกอยู่โรงเรียนน่ะ
ใช่แกเพิ่งเปิดได้ไม่นานเดี๋ยวเราเข้าไปอุดหนุนแกกัน
ยายอ้ำฉันบอกเธอแล้วให้เช็ดฝุ่นดีๆอันนี้เอามาไว้ตรงนี้ทำไมฉันไม่ให้เอาไว้ตรงนี้
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเอาไปเก็บให้นะคะ
ต้องให้บอกบอกทุกวัน
คุณแม่สวัสดีค่ะ
อ้าวนิวลูกมาได้ยังไงลูก
พอดีหนูผ่านมาแถวนี้ค่ะก็เลยแวะมาเยี่ยมได้ยินว่าคุณแม่เปิดร้านใหม่
จ้าลูกแม่เพิ่งเปิดร้านใหม่เดินชมกันก่อนนะตามสบายนะลูก
ค่ะ
แม่ค้าคะตัวนี้มีแบบหลอดไหมคะ
ยายอ้ำอยู่ไหนมารับลูกค้าเลยปล่อยให้มาถามฉันได้ยังไงบอกกี่ครั้งแล้วไม่ให้ดูแลลูกค้า
คิดเงินค่ะ
ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
แม่ค้าลดได้ไหมคะ
ของซื้อของขายมาขอลดได้ยังไงถ้าฉันลดให้เธอฉันก็ขาดทุนนะสิกว่าฉันจะเก็บเงินมาซื้อของเปิดร้านได้แบบนี้นะมาขอลดราคากันได้ง่ายๆได้ยังไงบอกไว้ก่อนเลยนะไปซื้อของร้านไหนก็อย่าไปขอลดสุ่มสี่สุ่มห้ารู้ไหมกว่าเขาจะหาเงินมาซื้อได้น่ะ
เธอปกติป้าคนนี้ไม่ค่อยพูดไม่ใช่หรอ
นั่นน่ะสิแต่ก่อนแกไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
จ่ายเงินมาถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องเอา
ค่ะค่ะค่ะไม่ต้องทอนนะคะ
แม่ค้าครับ
อยากได้อะไรคะพ่อหนุ่ม
ผมมาซื้อเครื่องสำอาง
อยากได้แบบไหนคะ
แนะนำให้นะครับ จะไปซื้อเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟนครับ เอาแบบดีๆเลยนะครับ
เซตนี้ถูกใจแฟนแน่นอน
อันนี้ถือใจเลยบ่ครับ
อืมเซตนี้แหละขายดีผู้หญิงชอบ
ที่รักครับ สุขสันต์วันเกิดครับ
อีหยังเนี่ย
ของขวัญวันเกิดครับ ตั้งใจซื้อของขวัญให้เธอได้เด้
ซื้อมาเฮ็ดหยังนี่บ่ได้บอกว่าอยากได้
เขาว่ามันดีลองใส่มึงก่อนครับ
ยี่ห้อซุมนี่บ่เคยใส่สิซื้อหยังกระถามก่อนแน่เปลืองเงิน แล้วจักบาทละนี่
แพงก็บ่เป็นหยังดอกจากซื้อของขวัญให้เจ้าของซื้อดอก
เทื่อหน่ะคันอยากให้ถืกใจก็โอนเงินมา อยากได้หยังสิไปซื้อเองดอก แนวบ่มักจักสิซื้อมาเฮ็ดหยังอารมณ์เสีย
โอ้โห อย่างเท่ โอ้โห โคตรสวยเลย รุ่นอเวเต็ด โอ้สวยเท่เหมาะกับเราเลย
มิทีนมาช่วยเราหน่อยถ้าวันนี้ไม่เสร็จไม่ได้เงินนะเนี่ย
จะให้ผมทำอะไร เกรงใจเสื้อกับรองเท้าผมหน่อย
เออ งั้นก็ไม่ต้องกินข้าวกินมารองเท้านั่นแหละ
เฮ้ย ที่รัก หมวกอวิเต็ดรุ่นใหม่ซื้อให้หน่อยนะครับ
จะมา limited อะไรข้าวจะกินยังไม่มีเลย
ก็ไปรับจ้างเพิ่มดี
ไม่ไหวหรอกแค่นี้ก็ตากแดดหน้าดำหมดแล้วดูสิเนี่ย
เดี๋ยวเราจะช่วยเธอเอง แม่ค้าครับ กันแดดตัวไหนไซส์ดีบ้างครับ
กันแดดหน้าใช่ไหมคะ แนะนำเป็นกันแดด The Original เลยค่ะ เนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย ทาแล้วแต่งหน้าต่อได้ไม่รบกวนเมคอัพ
โอ้ ราคาดีมากเลยไม่แพงเลย พอซื้อไซส์นะ ที่รัก
จะช่วยก็รีบมา
อ่ะ ทากันแดด อ่ะ
เอามาจากไหนเนี่ย
ไปซื้อมาครับ
จะรู้จักซื้อกันแดดมาให้ทาจนหน้าดำหมดแล้วไหนลองทาดูสิ โห เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายมาก ทาแล้วหน้าไม่เป็นขุยเลย มาที่รักทากันแดดเสร็จแล้วไปถางหญ้าต่อกัน
ตัวเองไปทำเลย เดี๋ยวเรานอนเป็นกำลังใจให้นะ
เนี่ยเหรอที่บอกว่าจะช่วย
รีบๆทำให้เสร็จนะ เดี๋ยวจะไปซื้อหมวกใหม่
เฮ้ย